เอาไป วันที่สาม ปากช่อง ปลายทาง สามสิบเมตร เออ ขึ้นแบบ hand กับ foot ascension foot ดูจะไวกว่านิดนึง จะสูงมากต้นนี้ผมเคยขึ้นแล้ว โอ้ ลมพัดเย็นดีเลยอยู่ยอดยอด hand ยังไปอยู่เรื่อยๆนะครับ หมดแรงพักครึ่งทางก่อน คนถ่ายยังเมื่อยคอเลย สูงมากต้นนี้ เชือก สี่สิบเมตรลงไม่ถึงพื้น ประมาณครึ่งต้นได้ น่าจะ สี่สิบหน่อยๆไปกลับรถ แปดสิบเมตรได้ พอแค่นี้ดีกว่า เตรียมอุปกรณ์